สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านวลาดิมีร์ ทาราฟรินซึ่งเป็นผู้แทนถาวรของรัสเซียประจำองค์การห้ามอาวุธเคมีซึ่งเขาได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับทางด้านสื่อมวลชนโดยบอกว่าเวลานี้เป็นที่ทราบกันดีมานานแล้วว่ามีห้องปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกาจำนวนหนึ่งนั้นในดินแดนของยูเครนซึ่งสหรัฐนั้นยังคงปฏิบัติการทางชีวภาพไว้ 30 แห่งในดินแดนของยูเครนส่วนหนึ่งในโครงการชีวภาพทางทหารที่ผิดกฎหมายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นวลาดิมีร์ ทาราฟรินนอกจากเป็นผู้แทนถาวรของรัสเซียประจำองค์กรห้ามอาวุธเคมีแล้วเขายังเป็นเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเนเธอร์แลนด์ออกมาให้สัมภาษณ์โดยนักการทูตรายนี้ยังได้เท้าความถึงคำพูดของพลโทอิกอร์ คิริลลอฟผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพของรัสเซียที่เคยอ้างถึงเรื่องนี้เมื่อเดือนมีนาคมปี 2022 ว่ามีห้องแล็บดังกล่าวอยู่ราวๆ 30 แห่งด้วยกันโดยบอกว่ากองกำลังของเราพบเอกสารต่างๆที่ยืนยันว่ามีโครงการชีวภาพทางทหารอย่างกว้างขวางของสหรัฐและบรรดาประเทศสมาชิกนาโต้ในดินแดนของยูเครนและสาธารณรัฐต่างๆที่เป็นอดีตสหภาพโซเวียตรัฐบาลของยูเครนถูกกล่าวหาว่าเริ่มทำลายเชื้อโรคอันตรายในห้องปฏิบัติการต่างๆและระงับการวิจัยในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปี 2022 ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครน แต่ทางทาราฟรินกล่าวอ้างว่าโครงการต่างๆเหล่านั้นได้กลับมาปฏิบัติการอีกรอบแต่มีการเปลี่ยนชื่อเท่านั้นเมื่อถูกถามว่าห้องปฏิบัติการชีวภาพของสหรัฐในยูเครนยังมีจำนวน 30 แห่งใช่หรือไม่ ทางด้านเอกอัครราชทูตรายนี้ตอบว่าจากข้อมูลของเราคือใช่เพราะฉะนั้นมันไม่น่าประหลาดใจที่ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกานั้นขัดขวางความคิดริเริ่มของรัสเซียทั้งหมดทั้งมวลที่มีเป้าหมายเสริมสร้างความแข็งแกร่งและระบบอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธชีวภาพและสร้างกลไกที่มีประสิทธิภาพสำหรับตรวจสอบประเทศผู้เข้าร่วมทั้งหมดว่าได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติต่างๆของอนุสัญญานี้หรือไม่ ตลอด 2 ปีที่ผ่านมารัสเซียหยิบยกความกังวลขึ้นมาซ้ำๆในเรื่องคำกล่าวหาเกี่ยวกับโครงการห้องปฏิบัติการลับในยูเครนที่ได้รับเงินทุนจากสหรัฐอเมริกาโดยรัสเซียได้เผยแพร่เอกสารต่างๆที่ยึดได้จากเจ้าหน้าที่ของยูเครนซึ่งกล่าวอ้างว่ามีความเชื่อมโยงกับปฏิบัติการของห้องปฏิบัติการทางชีวภาพเหล่านั้นเมื่อเดือนเมษายนปี 2023 คิริลลอฟบอกว่ารัสเซียไม่มีข้อสงสัยเลยว่าสหรัฐภายใต้หน้ากากการรับประกันความมั่นคงทางชีวภาพโลกพวกเขาได้ทำการวิจัย2ทางเพื่อความมั่นคงของประเทศและการประยุกต์เพื่อเชิงพาณิชย์ในนั้นรวมถึงการสร้างองค์ประกอบอาวุธชีวภาพใกล้กับชายแดนของรัสเซียรัฐบาลสหรัฐยืนยันเกี่ยวกับการมีอยู่ของห้องปฏิบัติการวิจัยทางชีวภาพในยูเครนแต่ยืนยันว่ามันถูกกฎหมายทั้งหมดและไม่มีเจตนาสำหรับจุดประสงค์ทางด้านการทหารแม้ส่วนใหญ่แล้วมันได้เงินทุนผ่านกระทรวงกลาโหมหรือว่าเพนตากอนก็ตามขณะที่สหรัฐนั้นปฏิเสธคำกล่าวอ้างของรัสเซียที่บอกว่าห้องปฏิบัติการเหล่านี้ถูกใช้ทำงานสร้างอาวุธชีวภาพโดยบอกว่ามันเป็นเพียงยุทธการบิดเบือนข้อมูลของฝ่ายรัสเซียเท่านั้นความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ เรื่องนี้ได้เงียบหายไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่ของรัสเซียอย่างเช่นทางด้านวลาดิมีร์ ทาราฟรินซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเนเธอร์แลนด์แล้วก็ยังเป็นผู้แทนถาวรของรัสเซียประจำองค์การห้ามอาวุธเคมีได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsได้ติดตามและนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ